สำบายดีอาจารย์ปองและผอ.บี้ครับผ
สวัสดีครับ
มสวัสดีพี่น้องครับพระธาตุเชิงชุมกูบานพระตำหนักกุพันกูเมือง งามในเรื่องหนองหาแร่ตระการปราสาทเพิงสวยทุดสึงสาผู้ไทยทินมันในพุทธธรรม และนี่คือคำขวัญของพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครครับต้อนรับครับตอนกับสู่บรรยากาศของรายการผมเซียงเพ้วเมืองสกลนครมื้อนี้กับบรรยากาศที่อาจารย์ปองแล่นจับไก่มาเว้นนี่ได้เมนูยังอาจารย์ปองมื้อนี้ครับผมที่ต้มไก่บ่
บ่ครับ
แค่หยังสันพี่
ไก่ปิ้งปลาแหลกครับ
ฮะ
ไก่ปิ้งปลาแหลก
ก็ว่าปิ้งปลาแหลกยังปลาแหลกปลาแดกเนี่ยบ่
เอา ปลาแหลก
ปลาแดก
ปลาแหลก
ปลาแดก
ปลาแหลก
ปลาแหลกกับปลาฟักปลาซับปลาซับปลาฟักตัวเอา
หมอแม่ครับทั้งอุบลเขาเอิ้นแนวนี้ปลาแดก
อ๋อดอดิ่งเหมือนดอเดือ
แม่นครับ
แดนน่ะมาแดนดอหมานี่บ่
แม่น
ปาดเอาเด้ยเอาเด้ย
แดนได้แดนดี
เออเดี่ยวนี่เดี่ยวเดี่ยวเลี้ยวเด้อเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยว
เดี่ยวเด้อเดี่ยวเด้อ เดี่ยวเด้อเพิ่นว่าเดี่ยวเด้อ
แถวบดินเนาะ
แม่นครับ นี่นะครับ
ทางปากเซกับเอาจังสีเด้
ครับ
ดอดิ่งเหมือนดอเดือกันบางพื้นที่
ครับ แม่นครับ
นะครับบรรยากาศเมนูมื้อนี้อาจารย์ปองนำเสนอเมนูที่มีชื่อว่า
ปิ้งไก่ทาปลาแหลกครับ
ปิ้งไก่ทาปลาแดกพี่น้องครับผม ดำอ้วยห่วย
โอ้ยหอม
โอ้ยเหลืองอ้วยห่วย เอามาใหม่ครับพ่อลุง
โอ้ย ฮะ
อันนี้ใหม่โอ้ยปลาแดกบ่นี่
แม่ครับปลาแดกครับนี่ครับ
แปดปาดสีปลาแดกไหม
ปลาโอ้ย
อย่าฟังหิวเขา
แม่ครับ
เอามายังอันนี้นะ
อันนี้แนวจุ่มท่าครับเนี่ย
ต้นกล้วยนี่
แม่ครับ
อ๋อสมัยเก่าตะกี้ผู้เฒ่าเฮ็ดท่าไข่
ครับ แม่ครับ
บ่ได้ใส่ผู้กันบ่ได้ใส่แป้งเด้
เขาใส่อันนี้แหละครับเนี่ย
เอาอันก้านมะฮุ่งนี่เนาะมา
ก้านกล้วยครับ
ก้านมะกล้วยก้านมะกล้วยก้านมะกล้วยมาปุ๊บแล้วมาตุ้ยใส่กันเอามาท่า
โอ้ย ครับ แม่ครับนี่ครับ
โอ้ยทั้งแต่มันใหม่แล้วบ่พ่อลุง
เบิ่งสิเปลี่ยนครับเดี๋ยวนี้
เปลี่ยนมึงด้วยละป้าพี่น้องครับ
อืม
มาครับเมนูบานเท่ามื้อนี้ปิ้งไก่ทาปลาแดก
เออ หิวเขาอย่าบังหิวเขา
พอปิ้งปลาแดกท่าไก่
ใช่ครับเดี๋ยวนี้
อุ้ย ซื้อมาจากบาทนี่
ฮะ
คุบ
โอ้ยไก่พญางาครับ
แมนมาบุ
ไก่พญางาโอ้ยไก่ว่าสิไก่พญางาอยู่
เอาท่าปลาแดกครับเบิ้งนะ
ฮะ
ครับผม
โอ้ย
พี่น้องครับคุณนะ
เหลืองอื้อฮือครับผม
ครับผม
หอมบัดนี้
อือหือ
บรรยากาศบ้านใดกับบรรยากาศย่ำคำทงหน้าเฮาพี่น้องครับ
แม่ครับ
หลังจากที่ภาคอาทิตย์เซเล็กซิตภารกิจนะครับก่อมาถงมาทาพี่น้องเอ้ยนะครับบรรยากาศทงไฮตรงหน้านะฮะยามค่ำบ้านเฮาหมองนี่มีโอกาสโตลบหนาวน้ำกันให้พี่น้องเด้อนะครับ30 ธันวาคมนี้ทงหน้าผมนะครับมาเตะบอลน้ำกันมาจวดจาดฟาดบนน้ำกันกลางเว้นกลางคืนเบิ้งล่ำซิงครับผมณทงหน้าเซียงเพ้วครับผม ปาดหอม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 
อย่าบังหิวเขาอย่าบังหิวเขา
เดี๋ยวเราบอกละ
เดี๋ยวใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
หิวเขาครับผม
ทักทายแฟนคลับเร็ว
สวัสดีนะครับผม
อาจารย์เปามือบ่จวดบ่ครับผมมือนี้
บ่ครับมื้อนี้พักตับเจ้ากันครับ
ตั้งแต่มาตั้งแต่มือไหนเกาะ
มาวันที่13ครับ
เท่าเดี๋ยวนี้วันที่เท่าไหร่มือนี้
มื้อนี้วันที่19ครับ
19
แม่นครับ
พักมือแล้วไป
พักมื้อนึงนะครับ
มือได้ล่ะ
มื้อวันที่18ครับ
18พัก
แม่นครับ
แมนบ่
19แต่ว่ากำลัง หาแนวอยู่
<laughs> เอา
ครับ
ต้อนรับอาจารย์ป่องนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เมื่อวานก็ไปทั้งบึงกาฬเนาะ
แม่นครับ
ห่านตองสองหนองไส้ทั้งเอ้ยว่าแม่ทั้งบึงกาฬทั้งมันแพง
แม่นครับ
ห่านตองสองน้ำมันแพงครับไปเยี่ยมยามทำข่าวหนองลงทุกผลนะครับอ่ะสุกเราไปอาจารย์ป่องไก่เราไป
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเท่าชาวอีสานพัฒทินหากินไกลบ้านทุกๆพื้นที่ทุกๆประเทศนะพี่น้องเนอะนะครับที่สู่การส่งงานหลายหม่องบอลนะครับโควิดการระบาดหนักพี่น้องเอ้ยนะครับหลายหม่องบอลทั้งเยอรมันพี่สาวพี่อ้อพี่จอยทั้งกำไฟทั้งเยอรมันตอนนี้ปิดประเทศแล้วนะฮะ น็อกดาวน์แล้วล็อกดาวน์แล้วนะครับผม
นอก
นะครับผมเพิ่นว่าปิดตัวละละรอกันตัวละอยู่เฮือนบ่ได้ไปไสพะนะว่าเอ้าสู้ๆพี่น้องครับ FC ทางเมืองนอกเมืองนาพี่ลำเทียนนะครับพี่สมใจทางอเมริกาพี่ลำเทียนทางอเมริกา FC ในหลายหม่องบอนนะครับพี่ๆเฮานะครับว่าสิเป็นปวีทางเมืองเซาแทมป์ตันอิงแลนด์นะครับพี่น้องเฮา FC หลายหม่องบอนเอาสู้ๆเด้อพี่น้องเด้อว่าจะเป็นทางเกาหลียุโรปไต้หวันญี่ปุ่นอเมริกาฮ่องกงนะครับอิงแลนด์ไอร์แลนด์เหนือนะครับแม่แหล่ทั้งกำฟ้าทั้งฝุ่นแน่เอาสู้ๆพี่น้องครับขอเปลี่ยนกำลังใจให้พี่น้องเฮาชาวอีสานพัฒทินหากินไก่บ้านทุกๆพื้นที่ปลอดโรคปลอดภัยครับผมโควิดซ่ากับบ้านเฮาไม่อยากทำข่าวดินอีสานหมองนี้พี่น้องครับ ดินอีสานสีหมองเสาบอเหลืองหอดสาวหนุ่มไพเด้นอสีซอยตุ่มคุ้มใจเจ้าตาวอีสาน ดอกจันล้นค้นหายหนาเลียวบางหน้าน้ำตาลังหนังง่อยพ้นคือถอดทองผู้ไล่ลองดอกหางเหิน ไปลงเพิ่นเดินผ้าซาลืมคันแทนะสัญญาไว้หลายปีก่อนบ่อ่อนซ่อนดอกจันแล้วชายใจแป๋วได้ขึ้นมาจักมาในหนองลาสิขึ้นมาบานเก่าฝากเสียงเพลงคือถอดเจ้าฝากเสียงแค้นคือถอดเจ้าจากค้นเสาผู้อยู่หน้าลาข้ามเอ๋ยลาข้ามเอ๋ยสุกไปแต่ป่อง ใกล้แล้วไปละ
ใกล้แล้วครับ กินอีกครั้งหนึ่งครับ
ไอ้ว่ามันแหมได้แล้วนาย
ครับ
มันสุกแล้วเตี๋ย
ไม่
ฮะ
พ่อพี่ลองสีบ้างไหมพ่อพี่
สี่
สีก
สี่ไผจะได้สีก
ให้สีกไก่มัน
สี่ใกล้นะ
จะมา
โอ้ยพ่อเนี่ยฟังมันจะสีก
อาแม่จันป่องต้วยเวลาเข้าบ่นี่ได้เวลาแล้วมา
แต่ไม่ได้เด้อบาด
สุกว่าซิมมึงดู
อูดขา
ครับ
ขาเหรอครับเนี่ย
ตัวใหญ่เนาะ เอ้ยป้าดพี่น้องครับเบิ่งพุ่นอ่ะ
อ่ะพ่อ
ครับผม
นี่มอบให้
พ่อพ่อพ่อจิ้มพ่อ
ฮะ
พ่อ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 จะบอกสีขึ้นแล้วผม
สีไงเนี่ย
ครับ
มันห่อนก็ถือไว้สักก่อนมันเย็นสักก่อน
คักคักพุ่นอ่ะ ปาด
เอาจำเบิ่งจำเบิ่งเป็นยังไง
มาพี่น้องครับเอาจวดพี่น้องจวดจวด
เอาเบิ่งเบิ่งเขาห่อนๆมาเลย
เอาเขายังขึ้นแหล่แถวบ้านนี่
อ่ะโอ้ยเขาเอิ้นเขายังกับไลบรารีเขาไอ้นั่นนะครับ
เขา เตี้ย
กำเขาไลบรารีเพิ่นนะ
อ๋อ
บ้านผมเอิ้นเขาแดงครับ
เขาแดงบ่
แม่นครับ
อ๋อพี่น้องครับพุ่นนะโอ้ยมาครับพี่น้องครับมาจวดน้ำกันครับผม
ไปใช้บ้านนี่
พ่อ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 
ฮะ มาลูก
พ่อเขากำพ่อ
เขากำ
เมื่อก็แหล่แดงแหล่เติมมาเนี่ย
แม่พ่อ
บาดนี่ล่างอยู่มือ
เขากำ
มาพี่น้องครับมาจวดจัดฟัดเบื้องกันบรรยากาศตัวนี้ตรงนั้นมันเท่า
บอกกินหมดอะ
ครับครับครับ
อะไร
ขอบคุณครับ
คือเขาจะบอก
เอากินพี่น้องกินครับ กินได้เป็นของท่านครับ ปีแม่เราท่านบางท่านอาจเดินทางกลับบ้านก่อนกะจะได้ให้เดินทางปลอดภัยได้พี่น้องเด้อนะครับให้เดินทางปลอดภัยครับเรามาระวังอย่าดื่มนะครับอย่าเบิ่งกินตอนครับฮอดบ้านมันจะกินที่ห้างนะครับเต็มที่เลยครับแต่ว่าช่วงเดินทางอย่าดื่มไม่ขับนะครับรับจอดนอนนะครับผมทั้งง่วงจอดนอน อย่าฝืนครับโอ้ยสิฮอดแล้วสิฮอดแล้วบ่ไกลสิฮอดแล้วแน่สิฮอดแล้วอยู่เด้ แต่ว่ามันตีหลังมันอันตราย อันก็ว่าเสื้อบัดนึงละโอ้ยรับคือสองสามได้ละจอดเลยครับอย่าฝืน2 3 4มิเช่นนั้น สิฮอดเฮือนคือเก่าแต่อันตรายนะพี่น้องเด้อนะครับ จวดจาดฟาดบนกันครับผมบรรยากาศ
พ่อเดี๋ยวพ่อครับพ่อก่อน
คือหลายแต่พอเอาเบียร์ไปใส่นั่นน่ะ
ฮะ
ฮะ
อันนี้พ่อครับอันนี้ยังเป็นงานพ่อ
ฮะ
อันนี้ยังเป็นงานน้ำ
ไปยังงานแล้วมากินไก่ดอก
ครับ
นี่แต่พ่ออะไรกินไก่
โอ้ยไปไกลเอาไปไกลพญางาไม่จะพญางากินอยู่
อย่าไปบอกเราได้
เออ
เดียวพ่อดิ
บ่ถึกตีแล้วแล้วว่าสู้นี่มาลาได้หาล่องไก่กูมาตอบแล้วว่า
เอาหามาลงน้ำ
หาล่องไก่ตายทุกมือ <laughs> นะครับบรรยากาศทงไฮธนบัตรเฮาเอ้าอาจารย์ปองเอิ้น FC นะตัดผมแล้วก็รอพี่น้องว่าอาจารย์ปองรอขึ้นบ่ครับ เป็นผู้เป็นคนตัวละเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้ว่ามันบังไข่มุงมุงนะจ๊ะมุงนะจ๊ะมุงใหญ่นอนได้สี่คนสี่กันพร้อมนะ
โอ้นอนได้สี่คน
แน่นสี่กันพร้อม
มาแล้วครับพี่น้องแฟนคลับทุกคนครับ
โกนนงโกนหนวกกับตะเบิ้งตัวแล้วเนาะอันนี้กระจายเง่าพี่น้องครับอาจารย์ปองในจายเง่า
ครับ
เออ
อันนี้ด้วยครับ
บักยาก
จานเน่าบัก
จายาก
จานแม่นอยู่บ่
หนักเลย
ยากอีหลีโอ้ย
ก็ยากคือหยังเนี่ยเอาเออเดี๋ยวเสียมากินน้ำได้เร็ว
มาแล้วครับมากินปิ้งไก่ทาปลาแหลกนั่นกันครับ
ตาปลาแดก
ครับ
เออ
หมอเขากำมาผม
ถ้าไปน้ำมันจะนัวพร้อมตัวอาจารย์ปอง
แม่ครับมันสิซึมเข้าไปเรื่อยๆครับซึมซับเข้าไปเรื่อยผู้ใดอยากกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ
ครับ ครับ
แม่นครับเฮ็ดบ่ยากครับ
บรรยากาศทงไฮตรงหน้าบ้านเฮาเนาะ
แม่นครับ
ลุงทอมอยู่ใส่ลุงทอมลุงทอมลุงทอมกินไก่ไหมกินไก่ได้ไหม You can eat chicken or not? อันนี้ not มากิน chicken soup เลย chicken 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 ดาดปิ้งย่างบาร์บีคิวมาแม่
จักด่าจักปิ้ง
อ้าวแซ่บๆพี่น้องครับ
ครับ
เด็กๆเหมือนชอบไปพุ่นอาจารย์จะปองชอบไปไต่หนู
กินเขาแล้ว
ไอ้ไปใส่หนวงหมูหนวงหนวงหนวงหนูไปด้วยนี่
บ่ครับ
แมน
พอดี
ปิ้งหนูเราไปห้องบ่นี่แมน
เดี๋ยวไปยามมันนะ
แก้ว
บ่สิได้บ่ได้ต้อยติดตามต่อไปนะครับเด้อ
คอยติดตามกันต่อไปน้องครับบรรยากาศพุ่นนะโอ้ยยังมันคักหลายเออ
ครับ
FC มากินด้วยกันเร็วบ่ได้ไปรักบักฮวงมาต่ำมามื้อนี่
ฮะมันสิไปรักอยู่ครับจังหน่อยนะ
สิไปดักยุนบ่
แม่นครับ
ไปเด้ยเอาเด้ย
เอาโดด
เต็มที่โดด
เพิ่นบ่ได้ดอก
เป็นบ่ลาดอก
ยัง
ครับครับ
ยังล่ะ
ได้แล้วพ่อ
ฮะ
เพิ่นบ่ได้
มื้อนี้กับเมนูนะครับปิ้งไก่
ทาปลาแดกครับ
ทาปลาแหลกนะครับ
แม่ครับ
<laughs> สูตรอาจารย์ปองสูตรสีเมืองใหม่ครับปิ้งไก่ทาปลาร้าสูตรสีเมืองใหม่แสบนัวครัวอีสานมื้อนี้กับผมเสียเพียวเมืองสกลนครพร้อมด้วยอาจารย์ป่องพอบีนะครับคงเสียลาพาจากแฟนคลับแค่เพียงคำนี้พอกันไหมเมื่อนาสิเป็นเมนูหยังหรือตอนนึกให้พี่น้องไปล่าหนูไล่หนูหมองไหนค่อยติดตามกันไปอยู่ดีสบายขอบคุณหลายสบายดีพี่น้องครับจวดสวัสดีครับผมแก้วมามาพี่น้องมามาจวดจวด
มาครับมากินน้ำกันครับ
ผมบอกผมบอก